โอ้โห เฮ้ย พายเซอีกแล้ว <laughs> โอ้โห ไม่คิดว่าจะมีปลากดใหญ่ขนาดนี้นะมากิน โอ้ดูดูกับมือผมอาจจะดูเล็กนะครับ แต่จริงๆมันใหญ่มากนะ กิโลครึ่งได้ตัวนี้ แต่นี่โอ้โห บละอัก สวัสดียามเช้านะครับ โอ้โห บรรยากาศดีมากนะครับ ผมออกมาตกปลาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ตอนหัวค่ำนะครับ ก็ประมาณสักห้าโมงเย็นหน่อยๆจนจะหกโมงเย็นนะครับ ออกมาตกปลาที่หน้าฝายน้ำล้นนะครับ ก็ห่างจากบ้านผมก็ประมาณสักห้ากิโลนะครับ เวลาตอนนี้ก็ตีห้าหน่อยๆนะครับ ยังไม่หกโมงเช้านะครับ แต่ว่าแสงพระอาทิตย์โอ้โหกำลังแบบฟ้าแดงเลยแดงเพลิงเลยนะครับ สวยมาก พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวว่าสักหน่อยนะครับ สักหน่อยก็จะเก็บของกลับแล้วนะครับ ตั้งแต่เวลาประมาณสักสองทุ่มครึ่งนะครับ ได้ปลาปลากดตัวหนึ่งค่อนข้างมีขนาดเลยแหละ แล้วก็ปลาก็เข้ามาฉวยเหยื่อบ้าง แต่ว่าไม่ได้ตัวเลย ตั้งแต่สองทุ่มกว่าๆนะครับ อ่ะ มาดูผลงานหน่อยโหปลากดเหลืองตัวนี้แบบกิโลกว่าๆนะ เกือบเกือบสองกิโลได้นะครับ ตอนแรกนึกว่าจะสองนะ ดึง <laughs> อยู่ในน้ำพอขึ้นมาก็น่าจะไซส์โลกว่าๆได้นะครับ ไซส์งามเลยแหละ ก็ปลากดไซส์เล็กก็ได้อยู่ประมาณสักสิบตัวนะครับ อาจจะไม่ถึงสิบ เจ็ด แปด เก้าตัวมั้งนะครับ ก็เดี๋ยวสักพักนะครับ เก็บของ ก็เมื่อกี้เพิ่งเปลี่ยนเหยื่อลงไปอีกรอบหนึ่งนะครับโอ้โห ได้งีบๆไปแป๊บๆหนึ่งนะครับ เหมือนไม่ได้นอนนั่นแหละ <laughs> ก็ช่วงนี้ก็หมอกก็เริ่มลงแล้วนะครับ โอ้บรรยากาศดีจริงๆ ไม่คิดว่าจะมีปลากดไซส์ใหญ่นะครับ เนี่ยผมลากขึ้นฝั่งนู้นเลยนะครับ ดีช่วงหัวค่ำมีน้องคนหนึ่งเขาก็มาตกปลากดเหมือนกันนะครับ ก็ให้เขาลงไปจับปลาให้นะครับ <laughs> นู่นลากไปขึ้นฝั่งนู้นเลย ถ้าอยู่คนเดียวก็น่าจะเอาขึ้นลำบากหน่อย เพราะว่าคันเบ็ดมันค่อนข้างเล็กนะครับ คันตกปลาเล็ก โอ้ฟ้าสวยจริงๆ หน้าฝาย <laughs> ด้านนู้นนะครับด้านนี้ก็เป็นห้วยนะครับ ที่เขาเรียกห้วยยางนะครับห้วยยาง ก็ถือว่าเป็นห้วยน้ำที่ ผู้คนแถบนี้นะครับใช้หาอยู่หากินใช้ทางด้านการเกษตรด้วยเพาะปลูกด้วยนะครับ ค่อนข้างยาวเหมือนกันนะห้วยยางไหลผ่านหลายหมู่บ้านนะครับ ไหลมาจากสายหนึ่งมันมาจากหมู่บ้านผมตรงภูเขาด้านนู้นลิบๆนะครับภูเขา อีกด้านหนึ่งก็มาจาก ห้วยยางแล้งชื่อมันนะครับก็มาบรรจบกันที่หมู่บ้านผมนั่นแหละนะครับสองสาย ลำน้ำจากห้วยหมู่บ้านผมมาบรรจบกับห้วยยางแล้ง ห้วยไม่ใหญ่มากนะครับก็มาเป็นห้วยนี้ ห้วยยางแล้งเอ้ยมาเป็นห้วยยางนะครับ ตัวนี้ก็ไหลผ่านไปอีกหลายหมู่บ้านนะครับ เงียบเลยเช้าๆนึกว่าจะได้ตัวถ้าใส่เหยื่อไส้เดือนเนี่ยมีปลาเข้ามาเล่นแล้วนะจะเป็นพวกปลากระทิงปลา ขาวนา ปลาอะไรล่ะปลากา อ่าปลาหมอนะครับปลาหมอช้างเหยียบหรือเปล่าปลากา ปลาขยง ถ้าเหยื่อไส้เดือนจะกินเร็วกว่าแต่ว่ามันตัวเล็กอย่างว่าแหละ แต่นี่มัน หรือว่าโครงไก่ผมมันไม่มีกลิ่นแล้ว หรือว่าปลากดมันหมดไปแล้ว <laughs> ช่วงอะแบบ ห้าโมงเย็นที่ออกมาห้าหกโมงทุ่มหนึ่งอะปลากินดีนะครับช่วงนั้นกำลังจะมืด พอได้ตัวใหญ่ขึ้นมาสองทุ่มกว่าๆแล้วก็ โอ้ค่อนข้างเงียบเลยแต่ก็มีมาฉวยเหยื่อบ้างแต่ว่าไม่ได้ตัวขึ้นมา เออได้ได้ตัวมาเพิ่มตัวหนึ่งมั้ง นะครับแทบไม่ได้เหมือนไม่ได้ปลาเลยเหมือนปลามันหายไปหมดเลย เลือดก็หมดแล้วนะครับเลือดที่ใช้อ่อยปรากฏ สาดไปหมดแล้ว เอารอลุ้นคิดว่าตอนเช้านี้ขออีกสักตัวแล้วกัน ได้อีกสักตัวหนึ่งแล้วก็จะเก็บของนะครับเก็บสัมภาระกลับนะครับ เดี๋ยวจะไปทำเมนูแล้วนะครับตัวเล็กๆพวกนี้ไซส์นี้ก็น่าจะย่างนะ ปรากฏไซส์เล็กพวกนี้ตัวเล็กเนี่ย ย่างค่อนข้างอร่อย หมักซอสหน่อยแล้วก็ย่างนะครับ เอาเครื่องในออกดีๆเพราะมันกินเหยื่อเหม็นแล้วนะครับเหยื่อหมักมันก็มีกลิ่น ล้างตรง ปากตรงหัวมันดีๆแหวะออกนะครับใช้มีด แหวะไส้ <laughs> แหวะพุงมันออกดีๆส่วนตัวใหญ่นี้ดูก่อน เออไปนึ่งดีไหมหรือจะต้มยำ หรือว่าจะแกงแกงเผ็ดใส่หน่อไม้ส้มนะตัวใหญ่ทำตอนเย็น โอ้แซ่บแน่ <laughs> ตกปลาช่วงนี้ก็ค่อนข้าง เงียบเหงาหน่อยนะครับ เพื่อนๆก็ภารกิจ แตกต่างกันไป บางคนเขาก็ไม่ได้ชอบตกปลาเขาก็ไม่มานะครับ ก็บางคนก็ติดภารกิจ คนที่ชอบตกปลาด้วยกัน อ้าวนี่คันนี้เข้ามาต่อแล้ว ก็ไม่ได้มา หาช่วงเวลาว่างๆมาด้วยกันก็ค่อนข้างยากนะครับ ส่วนผมถ้าว่างช่วงไหนก็แวบมาเลยนะครับ ก็อาศัยหมายใกล้บ้านนั่นแหละ บางหมายก็สองกิโลสามกิโล บางหมายก็กิโล หมายนี้ก็ห้ากิโลนะครับ แต่ถ้าไปกับเพื่อนก็อาจจะไปไกลหน่อยยี่สิบกิโล <laughs> สิบกว่ากิโลนะครับ แต่ถ้ามาคนเดียวแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยได้กลับหรอกนอนยาวเลย <laughs> พอตกตกไปเนี่ยมันตีสองตีสามแล้วจะขับกลับบ้านก็โอ้ไกลอยู่อีกสองสามชั่วโมงเดี๋ยวก็เช้าเนาะ เอาเดี๋ยวมาลุ้น ลุ้นคันนี้กันสักตัว เข้ามาตอดแล้ว มันตัวเล็กนั่นแหละ ถ้าตัวใหญ่มันกลืนเบ็ดผมไปแล้วแต่ขอเบ็ดก็ไม่ได้ใช้ดวงใหญ่มากนะครับ นี่เข้ามาตอดอยู่ ดูดิ มันจะกลืนเบ็ดเราไหม มันยังไม่ติดนะเนี่ย <laughs> ตัวเล็กนั่นแหละ อ่ะขออีกสักตัวหน่อย เช้ามาเริ่มมากินเบ็ดแล้ว เวลาตอนนี้นะครับหกโมงเช้าหน่อยๆนะครับหกโมงเช้าสิบสามสิบสี่นาทีแล้วนะครับ ผมก็เก็บสัมภาระนะครับเรียบร้อยนะครับชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับ เบ็ดสองคันนะครับ อุปกรณ์นะครับ กระเป๋าหนึ่งใบกระถุงย่ามหนึ่งอัน ถังหนึ่งอันนะครับ กับรถมอเตอร์ไซค์นะครับก็ ดีหน่อยเบ็ดมันเป็นแบบคันสไลด์นะครับ ก็เก็บข้าวของนะครับทุกอย่างนะครับขยงขยะนะครับไม่ได้ทิ้งขว้างนะครับ สำคัญนะครับเวลาไปตกปงตกปลาโอ้บางหมายเนี่ยเต็มไปหมดนะครับขยะ ผมไปตกที่ไหนบางทีก็ได้ก่อไฟแล้วก็เผาขยงขยะให้เขา แต่ตรงนี้อ่ะผมมาตกประจำก็สะอาดสะอ้านนะครับไม่มีปัญหาก็มีกองไฟน้องเขาก่อเมื่อคืนนี้นิดหน่อยเขาหนาวว่างั้นหมอกมันเริ่มลง ก็ขวดนะครับขวดที่ใส่เลือดมาก็ไม่ทิ้งนะครับทุกอย่างก็เคลียร์ สำคัญนะครับเรื่องขยงขยะนะครับเราไปตกปลา ก็ควรจะดูแล ช่วยกันนะครับ อย่าง ที่เขาว่าไว้นะครับหากินกับน้ำเราก็ควรจะดูดูแลน้ำนะครับหากินกับป่าก็ควรจะดูแลป่านะครับ เพาะปลูกจากผืนดินก็ควรจะดูแลผืนดินนะครับพึ่งพาธรรมชาติด้วยความเคารพนะครับ ไม่กอบโกยไม่ตักตวง จนมากเกินไปนะครับเอาแค่พอหาอยู่หากินนะครับเอา แค่พอจำเป็นนั่นแหละนะนะครับ อ่ะ เดี๋ยว เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วนะครับ <coughs> ก็เหลือเอาเบ็ดใส่ถุงย่ามนะครับแล้วก็ขวดเอาเอาเบ็ดใส่ก่อนแล้วกัน